โรงเล่นพิพิธภัณฑ์เล่นได้อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายค่ะโรงเล่นเองเราทำงาน ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เริ่มตั้งแต่กลุ่มคนเฒ่าคนแก่แล้วก็ใช้ของเล่นพื้นบ้านในการเชื่อมระหว่างวัยนะคะ เราเป็นพื้นที่เรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ เราทำเรื่องนิเวศการดูแลเด็ก
ตอนนี้ปัญหาเด็กเกิดน้อยเนาะก็อยากจะทำให้เด็กที่เกิดน้อยมีคุณภาพด้วย ออกมาเป็นแผนปฏิบัติการการสร้างพื้นที่ในชุมชนโดยชุมชน เราอยากให้พื้นที่ลานเล่นตรงนี้เป็นพื้นที่ที่จะทำให้เด็กเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
จึงเกิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาค่ะ โปรแกรมพื้นที่ความผูกพันลานเล่นเพื่อทุกคน step แรกเนี่ยเราชวนให้ชุมชนนะคะ เข้ามาค้นหาต้นทุนชุมชนออกแบบลานเล่น แล้วมันไม่ใช่แค่พื้นที่ของเด็กๆเท่านั้น แต่มันเป็นพื้นที่ของทุกคน
ระดมคนช่างตังของก่อนทำพื้นที่เพื่อสร้างความร่วมมือให้ได้มากที่สุดก่อนสร้างลานเล่น
ก็คือวันนี้เห็นมิติใหม่ของตำบลมะเขือแจ้เนาะแล้วก็อยากคือภาพเนี่ยเรามันเกิดขึ้น เป็นที่แรกของตำบลมะเขือแจ้
ทำให้คนที่เข้าร่วมเนี่ยเขากลับมามองที่ตัวเอง กลับมามองที่ต้นทุนของตัวเองอยู่ว่าการจะดำเนินโครงการจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีอะไรแล้วเราขาดอะไร
มาวางมามาออกแบบกันอีเนาะเออทางชุมชนน่ะเปิ้นก็เริ่มเห็นภาพ
บอกว่ามันกลัวเราก็จะกลัวแต่ถ้าเราบอกว่ามันท้าทายแล้วมันเสี่ยงเราใส่พลังเชิงบวกเข้าไป
ก็เลยรวมคนถนัด งานปูนกับงานปูนเทเสา งานจักสานก็ไปสานเชือก สานที่ปิ้นไป งานไม้ก็มาเตาไม้มาแปลงปิ้นผา ก็เลยผมจะเล่นมา
เวลาในการที่จะมาลงแรงกัน ช่วงไหนเตรียมพื้นที่ ช่วงไหนเอาอุปกรณ์มาวางหอมไว้กัน ช่วงไหนจะเริ่มลงวันแรก
อยากจะให้เด็กมีที่เล่น เพราะว่าในชุมชนน่ะ ที่เล่นมันมันมีน้อย
ในในลานตาลเนี่ยก็ ติดแสงส่องสว่าง สามารถให้คนมาทั้งกลางวันและกลางคืนได้เพราะต่อไปเนี่ยจะมีการผสมผสานเป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็น จุดศูนย์กลางของชุมชนเลย
ต่อเป็นอย่างนี้ของเทศบาลเป็นงบประมาณอย่างเปิดก็ช่วยมาอยู่ก็
เขาตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับแล้วเขาได้มีส่วนลงมือทำเนี่ยเขาคิดว่าเออตรงนี้มันต้องเกิดประโยชน์แน่นอน
มันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างวัยต่างๆ
ถ้าถ้ามีลานเล่นก็จะทำให้เด็กมีสุขภาพจิตที่ดีออกกำลังกาย
เพราะว่าเวลามาครั้งหนึ่งเด็กๆจะได้มีโอกาสเจอเพื่อนฝูงให้เยอะขึ้นมีของเล่นมากขึ้นเนี่ยค่ะ
การที่ชุมชนมาช่วยเนี่ยมันมันหมายหมายถึงว่าทั้งกลุ่มผู้นำผู้ใหญ่แล้วก็กลุ่มชาวบ้านเห็นความสำคัญไม่ใช่เห็นความสำคัญของลานเล่นนะแต่เป็นความสำคัญของเด็ก
มีลานเล่นแล้วอยากจะให้คนที่ดูแลใกล้ชิดเด็กๆเนี่ยมาเข้าเวิร์กช็อปพัฒนาการบนฐานความผูกพันและพลังแห่งการเล่น
เรื่องเรื่องเรื่องรากเนาะว่าละอ่อนจะโตไปแบบไหนอยู่ที่ฮากนะครับแต่ฮูจ้ากว่านี้อาจจะ จะซ่อมมาทัน
แกนตัวเองค่ะที่จะไม่ตัดสินไม่อคติ
สะท้อนตัวเองนะคะความจริงเราเป็นแม่คนหนึ่งที่ใจร้อนแล้วก็เป็น เป็นแม่คนหนึ่งที่มีเวลาให้คนอื่นแต่ว่าเราลืมไปว่าลูกเราเนี่ยก็ต้องการเวลา
ช่วยกันดูแลเด็กแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีพัฒนาการที่สมวัยไม่ทิ้งเด็กคนไหน
วันนี้ก็ได้มารู้ว่าเออเราไม่ควรว่าเขานะจริงๆมันเป็นการเรียนรู้ของน้องเขา
เราต้องชมเขาเราต้องคุยกับเขาซึ่งเราไม่ค่อยได้ทำต้องแบบปรับตัวเราด้วย
ถ้าเราไม่ใส่ใจเขาจะจะดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียว
เขาให้ box set เอาไปเล่นกับเด็กๆต้องเล่นด้วยกันต้องมีเวลาเล่นด้วยกันนะคะ
คนในชุมชนหรือว่าคนที่อยู่ในรอบตัวเด็กก็สำคัญเหมือนกันนะครับ
ในเวิร์กช็อปสี่จะทำให้เราได้เครื่องมือของการไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ไปเยี่ยมกันจริงๆเลยค่ะโดยตัวอสมโดยตัวคุณครูแบ่งกันไปแล้วแต่พื้นที่
เด็กหนึ่งคนเติบโตมาต้องช่วยกันดูแลทั้งหมู่บ้าน
งานด้านสาธารณสุขเนี่ยเวลาเยี่ยมเด็กอ่ะเขาถามอย่างนี้นะชุดของแบบสำรวจเป็นเครื่องมือที่เราจะไปใช้นอกเหนือจากที่กระทรวงกำหนดอ่ะแล้วก็ถ้าเราได้ข้อมูลอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะขอความช่วยเหลือหรือส่งต่อข้อมูลบางอย่างให้กับแต่ละหน่วยงานที่เขารับผิดชอบ
เขาฮู้ว่าครอบครัวกลุ่มเปราะบางเขาจะมีวิธีการอู้จะใด
ลานเล่นของวัดดอยแช่ขอเข้าไปบรรจุหลักสูตรสถานศึกษาเหมือนกับเป็นแหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษาของศูนย์เด็กด้วย
เราไม่ได้ไปนั่ง checklist เป็นข้อถือกระดาษไปแต่เราสามารถเอาตรงเนี้ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับวิธีการทำงานของเรา
ในเวทีที่ห้าก็คือทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งกลไกไล่ลงมาเป็นชุมชนเป็นคุณครูแล้วก็อาจจะมีครอบครัวบางส่วนผู้เข้าร่วมทั้งหมดค่ะระดมความคิดเห็นกันว่าเขาอยากเห็นเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นแบบไหนเราขึ้นภาพฝันก่อนค่ะก็มาระดมต้นทุนใช้สิ่งเหล่านี้ค่ะที่เป็นต้นทุนเนี่ยมาคิดว่าเรามากำหนดผลลัพธ์ร่วมกันเราก็ใช้ผลลัพธ์นี่แหละค่ะเป็นตัวตั้งต้นเพื่อให้เขาได้ออกแบบกิจกรรม
มันก็อึ้งเหมือนกันนะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ที่ทำงานในพื้นที่มาเราไม่เคยรู้จากแหล่งทรัพยากรที่เยอะขนาดนี้ค่ะ
เขาต้องช่วยกันกุมผลลัพธ์ค่ะบอกว่าจะแยกกิจกรรมอย่างก็ตามให้มันเกิดผลลัพธ์อันนี้เนาะ
เราก็จะมาออกแบบกิจกรรมของเราที่มุ่งไปสู่ผลลัพธ์สี่ข้อนี้ด้วยกันนะคะ
มันจะดีมากเลยมันจะไม่ใช่ปัญหาเลยถ้ามันถูกแก้ไขมาตั้งแต่ศูนย์ถึงหกขวบ
อย่างน้อยกระแสเรื่องของการดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กเปิ่นก็จะนำไปสู่ผู้นำท่านอื่นที่เปิ่นบ่ได้เข้าร่วมวงวันนี้
มีความรู้ใหม่ที่เข้ามาแล้วมันสามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กแล้วก็ลูกหลานของเขาได้เนี่ย
ไม่ว่าโรงเล่นจะไปทำกับโรงเรียน ปกครองหรือแม้กระทั่งหมู่บ้านใดเนาะผมว่ามันเข้าถึงอ่ะมันเข้าถึงปัญหา แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหา
จากตรงนี้ค่ะพี่บอกว่าเอาไปใส่แผนยุทธศาสตร์ของเทศบาลได้เลย
งานนี้ก็ทำให้มีเปื้อนในการทำงานในการขับเคลื่อนเรื่องเรื่องเด็กเยาวชน
มันไม่ใช่แค่งานแก้ละแต่ตอนนี้เป็นงานปูฐานที่จะสร้างฐานที่ดีให้กับเด็กๆของเรา
หลายๆอย่างที่เป็นปัญหาของเราตอนนี้เราก็จะแก้ด้วยการดูแลเด็กนี่แหละ และเขาก็จะเป็นขุมกำลังของเราต่อไปในอนาคต
ทุกท่านอะเอาประสบการณ์และความรู้ของทุกคนอะมาหอมปอยแล้วทำให้กระบวนการนี้มันไปด้วยกันได้อะค่ะ
แล้วเขาก็มีเครื่องมือมีระบบมีอย่างในการที่จะมาทำตรงนี้นะเจ้าแล้วก็ฉะนั้นก็คือก็ได้คุยกันว่าเขาก็จะมีการทำงานอย่างต่อเนื่องต่อไป
พ่อพาลูกมาเล่นแล้วก็ปู่ปู่ย่าตายาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นคนที่มีส่วนร่วมในการคิดและก็ออกแบบลานเล่นนะครับแล้วก็เขาได้ออกแรงแล้วก็มีส่วนร่วมกันได้ทำสิ่งเหล่านี้ครับ
อนาคตต่อไปก็อาจจะมีคนมาศึกษาดูงานหรือว่าคนมาทำบุญที่วัดเราก็จะมีกองทุนบางส่วนจากญาติโยมบางทีเขาก็จะทำบุญแล้วก็จะเอาเงินส่วนนี้แบ่งปันให้กับเด็กๆนะตลอดไป
ลานเล่นพื้นที่บ่มเพาะความผูกพันเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของทุกคนทุกฝ่ายเพราะเราเห็นคุณค่าของการเติบโตของเด็กเด็กควรเข้าถึงพื้นที่เล่นที่ปลอดภัยใกล้บ้านคนดูแลใกล้ชิดที่ใจดีเข้าใจการเติบโตของเด็กพวกเราทุกคนสามารถสร้างพื้นที่เล่นแบบนี้ได้